ก็สวัสดีนะครับ เพราะผมนะครับ Dick mini นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโปรสอนวิธีโปรเลยนะกิลเลตเนี่ยโอเค เดี๋ยวเข้าไปก่อนอ๋ออันนี้ผมยังไม่โปรนะ ผมจะมาโปรสดๆเลย นี่นะเดี๋ยวก่อนเขาทำเวล70เขาทำได้101นะ เดี๋ยวเราจะออกไปโปรกัน โอเค อย่างแรกนะครับ ให้คุณมีไฟนะไฟเอกสาร Workpoint นะพอไว้อะไรเนี่ยช่างมันเถอะผมก็มั่วๆไปครับงูงูปลาปลาไป ต่อมาให้กดอันนี้ แล้วก็ให้กด Android ก็เป็นแล้วก็ให้หา Line Ranger นะครับ นี่อยู่นี่ แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นคุณก็จะเจออะไรพวกนี้นะครับ เอกสารอะไรรูปของ Line Ranger อะไรแป๊บนึงมันค้างนะครับ นี่นะก็จะเจอเอกสารปกติ แล้วให้คุณพิมพ์ไปว่า ไม่ต้องพิมพ์ดิ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้เขาลอกไปเนี่ย หาตามนี้นะ จากนั้นให้คุณกดลบตรงนี้ หรือจะขยับมาตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ พอกดก็กดตกลงไปเลย จากนั้นกลับไปเข้าเกมอีกครั้งนะครับ กลับไปเข้าเกมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าใหม่ ก็เข้าปกตินะฮะ จากนั้นก็สู้เลยเห็นไหมมันก็จะไม่มีตรงนี้ขึ้นมาแล้ว แค่นี้นะครับ ง่ายๆ จิ๊บๆ เดี๋ยวผมจะสู้ให้เลย ให้ดูเลยอึดจัง ตีไปครับ ตี แล้วแบบถ้าคุณลบอันนี้ทิ้งอ่ะ หรือปิดเครื่องผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ แล้วคุณเข้ามาเกมใหม่ แล้วคุณตีอันนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะ มันบอสก็จะยังอยู่นะ คุณต้องกลับไปทำใหม่ แต่ถ้าคุณไม่อยากทำใหม่อ่ะ ผมมีวิธีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู แต่วิธีนี้มันจะยุ่งยากนิดนึง คือคุณจะต้องลบเกมนี้ทิ้งอ่ะ รอบหนึ่งครับ แล้วก็โหลดใหม่อีกรอบหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมถนัดแบบนี้มากกว่าได้70ละ จิ๊บๆนะครับ ดู damage เยอะชิบ สู้อีกรอบหนึ่งนะจากเขาสู้จังหวะนี้ครับ 0% นะครับ ส่วนมากให้เอาตัวยิงไกลไปก่อนนะครับ ไอ้พวกธนูอะไรพวกนี้นะ ให้เอาไปใช้ก็สำหรับผมนะ ผมคิดแบบนี้ ตีไปฮะ ลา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 เลยตีไปตีไปจะถึง 40% เปล่าครับ 3 รอบนี่น่าจะถึงนะ หรือเกินอะประมาณ 30อะไม่วะรอบนี้แปลกๆรอบนี้บอสอึดนะฮะ ตีไม่ค่อยเข้าเลยหมดเวลาน่าจะ 40 นั่นแหละ 40 กว่าๆจริงด้วยตีไม่ค่อยเข้าปรับลาลาถ้าจะอยากตีบอสจริงๆอ่ะให้หาของแบบพวกที่อัดป้อมอ่ะมันจะได้เปรียบนะฮะของผมมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยอัดป้อมแล้วก็ตัวนี้แต่ยังไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ <coughs> ตีไปตีไปเนี่ยจะเข้าหลุมแล้วจะเข้าหลุมแล้วอย่าเข้าหลุมอย่าเข้าหลุมมันจะเข้าได้ไงบอสอยู่ตรงนี้30ลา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 อันนี้ก็ถ้าใครอยากให้ผมไปช่วยตีหรือไปอยู่กิลเขาก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทิ้ง ID ไว้ให้เป็นคลิปพิเศษเลยก็ไงดีเดี๋ยวไปสอนวิธีดีกันนะให้คุณออกจากเกมก่อนนะแล้วก็ให้คุณมาไหนดีอยู่นี่มานี่กดไปที่ข้อมูลแอปแป๊บหนึ่งชิบหายแล้วก็การ ยังไงเดช่างมันเถอะฮะ นี่โอเคมาแล้ว ถ้าคุณรอสักพักหนึ่งนะฮะให้มันขึ้นว่าลบข้อมูลนะครับ จากนั้นคุณก็กดไปเลย กดไปแต่ผมไม่อยากกดอ่ะ กดก็ได้อ่ะไม่อยากกดดีกว่า กดไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันก็อะไรธรรมดานะครับ พอคุณกดไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม มันจะขึ้นให้กดอีกรอบหนึ่ง ก็แบบยังไงดี กดไปแล้วรอบหนึ่ง คุณต้องกด2ครั้งให้ได้อะครับ อ้าวชิบหายเลยกดลบ พอคุณกด2ครั้งเสร็จแล้วใช่ไหม ให้คุณอ่ะกดลบเกมทิ้งเลย กดไปเลยเนี่ย กดไปเลย โอเค จากนั้นคุณก็โหลดใหม่ตามปกติ แล้วคุณก็เข้าเกมมาอีกที และนี่มันก็ยังไงใช่ไอ้บอสพวกเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ไอ้บอสพวกนี้เวลา PVP มาโดน เวลาคุณโดนมา เวลาคุณโดนตีอะครับ มันก็จะไม่ขึ้น แต่มันก็จะใช้พลังโจมตีได้อยู่ บางครั้งก็อาจจะใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมโชว์เลย อันนี้ผมโปรอยู่นะ แต่ถ้าผมเรียกนี้ออกไป มันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวยังไม่อยากรีบฮะมันก็จะไม่ขึ้น แต่ก็จะเห็นตัวอยู่แบตจะหมดผมก็ขอลาไปแค่นี้แหละ บายก่อนนะครับ